สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระหลวงปู่สวงนะครับหลวงปู่สวงนะครับ แห่งวัดไพรพัฒนา จังหวัดศรีสะเกษนะครับจังหวัดศรีสะเกษ เป็นพระ เนื้อผง นะครับเป็นพระเนื้อผง เป็นว่าน มงคล108นะครับเป็นว่านมงคล108นะครับ เป็นพระ รุ่นที่หนึ่งนะครับ เป็นพระรุ่นที่หนึ่งนะครับ เป็นรูปว่าวจุฬานะครับนะฮะว่าวจุฬานะครับ แต่ว่า ด้านหลังเป็นรูปว่าวจุฬาเนี่ย เป็นว่าวจุฬาที่เป็นยันนะครับนะฮะเป็นสังเกตว่าจะเป็นรูปยันนะครับเป็นยันว่าวจุฬานะครับ พุทธคุณดีทางเมตตามหานิยมนะครับ เมตตามหานิยม ให้โชคลาภผลดีมากนะครับ ให้โชคลาภผลดีมาก จากการ เล่าประสบการณ์ของผู้ที่บูชา พระองค์นี้นะครับ ส่วนใหญ่จะกล่าวกันว่า จะให้ผล ดีมากทาง โชคลาภผลนะครับ และนอกจากนี้ก็ยัง มีพุทธคุณทางด้าน แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย จากพยานอันตรายทั้งปวงนะครับ ที่ผมจะดูใกล้ๆนะครับ ด้านหลังนะครับให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูปว่าวจุฬานะครับ แต่ว่าวจุฬานั่นนะครับก็คือยันนะครับนะฮะ ยันของท่านนะครับนะของหลวงปู่สวงนะครับ แล้วก็มีเลขหนึ่งนะครับ นะเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับมีเลขหนึ่งอยู่แต่ด้านล่างนะครับ นะฮะด้านล่างของว่าวจุฬานะครับ ด้านล่างก็จะมี ชื่อบอกว่าเป็นวัด ไพรพัฒนานะครับ วัดไพรพัฒนา จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะดูด้านข้างนะครับ ดีด้านนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านฐานนะครับ ใครบูชาแล้วก็ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ผมขอให้ ท่านผู้ชม จงประสบความโชคดีในหน้าที่การงาน ในการค้าขาย ในการทำธุรกิจนะครับ ขอให้ ไม่เจ็บ ไม่จน และมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ